นี่นะครับ เจอนางเงือกไม่ได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมอบ นะครับ มาดูนะครับเซนต์ทศพลนะครับเงือกน้อยเซนต์ทศพล เขาจะไปทำอะไรครับ ทำอะไรครับ โอ้โหมอบเงินให้นะครับ มอบเงินให้กับ เงือกน้อยของเรานะฮะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ เป็นเงิน300สตางค์ด้วยกันนะครับ300สตางค์นะแล้วอีก200สตางค์ไปไหนครับ มาดูนะครับ โอ้โห เป็น400สตางค์นะครับ วันนี้เรามาเจอกับอาร์ตนะครับ อาร์ตกับเกมนะอยู่วังม่วงสว่างอารมณ์ นะครับ มาให้กำลังใจเพื่อนวันนี้ไม่ได้มาแข่งขันอะไร นะฮะแล้วทำไมหันหน้าหนีครับ รู้จักเซนต์พลไหมครับ
ติดตามชีวิตเงือกน้อย เซนต์ชัชชน ยูทูบ กล้าฝัน กล้าเปลี่ยนเฟซบุ๊ก คนกล้าฝันคนกล้าเปลี่ยน
คุณครูเริ่มสนใจแล้วนะ แล้วรุ่นน้องร้องเพลงกับต้นไม้หรืออะไรครับเนี่ย ใครนะครับ
สุนทรภู่
สุนทรภู่นี่เป็น เกี่ยวข้องอะไรกับพระอภัยมณีครับ
ประกอบละคร
เป็นผู้ที่แต่ง ประพันธ์เรื่องพระอภัยมณีใช่ไหมครับ สุดสาครนี่เป็นกวีรัตนโกสินทร์นะครับ สมัยรัชกาลที่สอง
สุดสะอ้อนอยู่กับนางเงือกหัวขาด
<laughs> คราวนี้น้องเซนมาดูตรงนี้ครับ นี่เป็นเรื่องของขึ้นร้านทอดหมากนะครับ หมากเก็บนะฮะ เป็นการเล่นแบบไทยๆโยนหินเหนืออากาศนะครับ รวบขึ้นร้านแล้วเก็บคะแนนเล่นถูกต้องตามแบบแผนเพิ่มคะแนนให้ทุกหมาก นะฮะ มาดูอัศวินก้านกล้วยครับ อัศวินก้านกล้วยนะครับเลาะลัด ตัดก้านตอง ลิดใบสองเหลือแต่ก้าน ทิ้งปลายไว้ หางบานขี่ทะยานขึ้นหลังม้าครับควบเสียงม้ากุบกับกุบกับนะ นี่ครับมาดู อันต่อไปครับ
ตรงนี้เหรอ
อ๋อนี่เป็นลำนำแม่งูเอ๋ยนะครับ งูกินหางนะครับ จัดสรรแบ่งสองฝ่ายต่อหางท้ายหลังแม่งูฝ่ายพ่อยังอยากรู้จึงถามดูน้ำบ่อไหน ประสานเสียงตอบกลับพร้อมขยับส่วนร่างกายแขนขาได้เคลื่อนไหวนะครับ อันนี้สุขสันต์รอดซุ้มนะครับ ลีลีข้าวสารทุกท่าน นี่เรียกว่าลีลีข้าวสารครับ ร้องเล่นเดินต่อแถวเรียงเป็นแนวซุ้มประสานร้องรำเร่งขับขานสอดประสานเสียงสดใส มาดูต่อไปครับ นี่เป็นภูมิปัญญาไทยนะครับสืบสานอนุชนนะครับ อันนี้เป็นเพลงนึง
ซ่อนแอบ
อันนี้ โพงพางครับ
กว่า
โพงพางบทร้องประกอบโพงพางเอ๋ย ปลาเข้ารอดปลาตาบอดเข้ารอดโพงพาง โพงพางเอ๋ย นกกระยางเข้ารอด เสือปลาตาบอดเข้ารอดโพงพาง กินปลาเป็นหรือกินปลาตาย มาดูจำจี้ครับ จำจี้ครับน้องเซนครับ
มันไม่เคยเล่น
น้องเซนเคยเล่นใช่ไหมครับ จำจี้มะเขือเปาะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่น นะครับนี่ครับ เจนพลนะครับในวันเสาร์ที่24 กันยายน 2559 ครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เจนพลสนใจนะครับกำลังศึกษาดูนี่ครับ กำลังดูนะครับว่า สนใจตัวไหน
70 บาท
อันนี้เป็นการผันอักษรนะครับภาษาไทยวันละคำนะ
3นี้เท่าไหร่90 บาทคะ
นี่หน้าที่เด็กดีครับ หน้าที่เด็กดีครับนับถือศาสนารักษาธรรมเนียมมั่นเชื่อฟังครูอาจารย์ หรือจะเป็น เลขครับ เป็นวันก็ได้ครับ ไป นักเรียนคุณครูนะครับมาแข่งขันสอบ มาทางนี้ครับทางนี้ นี่ร่างกายของเราครับ เอาอะไรครับ เส้นน้องเส้นยังอ่านไม่ได้นะครับน้องเส้นต้องเอาเป็น วงจรชีวิตนะครับ วงจรชีวิตนะฮะ นี่เป็นแผนการสอนนะครับลูก มาดูนะครับอธิบายครับ
กบ
ใช่ นี่ชีวิตของวงจรกบนะฮะและผสมพันธุ์กันครับ เสร็จแล้ววางไข่
ลูกออด
ออกมาเป็นลูกอ๊อด เสร็จแล้วก็เจริญเติบโตครับ ต่อมาก็ มีขาทั้งสี่ออกมาหางก็หลุดไป นะครับนี่เป็นวงจรชีวิตของลูกอ๊อดของกบ นะครับ เป็นกบนะฮะ ได้นะครับ ระยะผสมพันธุ์แล้วก็ระยะไข่เหมือนกัน
พ่ออยากเล่นไพ่
นี่กำลังมาศึกษาเรียนรู้นะครับนี่เรื่องของมายากลสอนฟรีเองนะครับ20 บาท
รู้ยังเอออันนี้ง่ายสุดละ อันนี้เนาะ เดี๋ยวไปเสียบตูดไอเนี่ย เสียบเข้าอย่างเงี้ยนะเนี่ย เสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วเล่นได้เลย
ลองเล่นโชว์ก่อนนี้ว่าเป็นไง
คือ เล่น คือยังไม่บอกนะคะ
ยังไม่บอกนะ ปุ๊บปุ๊บอ้าว
ปึ๊บ
<laughs> ปุ๊บ
รู้เลยแค่นี้
โอ้โห
เนี่ยไปเปิดเองรู้เลยนะ เชือกก็นี่
โอ้นี่ ว้าว น้องเซนเพราะว่าเอาเชือกดีกว่ามั้ง
เอาไหมลูกเชือกก็หยิบได้
นะ เอาเชือกดีกว่าเพราะว่า
เอาไหม
นะจุ๊บ จุ๊บ เป็นเชือกวับ ชุบ
เอาไหนลูกหยิบได้หยิบได้แบบนี้เปิดเวลาเปิดจับ
แล้วแบบนี้ล่ะ
แล้วก็แล้วก็ปิดแล้วก็จะมาเปิดตรงนี้นะ จับคู่กันขึ้นมา เอาออกอันนี้ออก แล้วก็ปิดอันนี้แล้วก็
มีแต่มายากล
จับอันนี้ขึ้นมารู้ยัง รู้ละเขารู้แล้วล่ะ
หลังจากเซนต์พลนะครับมาแล้วผู้คนก็ให้ความสนใจเซนต์พลนะครับ
20 บาท
ที่เปิดแล้วมันจะ
นี่ครับ มีความสนใจเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเซนก็จะไปฝึกเล่นนะครับ
ตอนนี้น้องเซนกับพ่ออยู่ที่อนุบาลทับกวาง
มาทำอะไรครับ
<laughs>
มาทำอะไรครับ
มาส่งดิเซฟ
มาส่งพี่เซฟกับใครครับ
พี่อ้ำ
อ้ำ เข้ามาแข่งขันอะไรครับ ไม่รู้ พอน้องเซนโตน้องเซนจะมาแข่งขันอย่างนี้ไหมครับ เป็นตัวแทนนักเรียนมานะครับ นะครับตอนนี้มีการ จะแสดงว่าลูกมันหายไปไหนนะครับ วันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2559 เวลา 10 โมงกว่าครับ